พิธีไถ่ชีวิตกระบือเพื่อถวายเป็นพระกุศล งานประเพณีทิ้งกระจาดซิลโกมูลนิธิการกุศลสามัคคีสว่างบูชาธรรมสถาน ประเพณีทิ้งกระจาดณโรงเจฮกเต็กคาราวานเที่ยวถิ่นอีสานสำราญริมโขงแลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรม ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะพบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 25 สิงหาคม 2563 วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ อุบลราชธานีประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และไถ่ชีวิตกระบือ เพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ หม่อมหลวงสราลีกิติยากรเป็นประธานในประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และไถ่ชีวิตกระบือเพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ ณ วัดท่ากกแห่ ตำบลจระแม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนอกจากพิธีไถ่ชีวิตกระบือ หม่อมหลวงสราลีกิติยากร ได้มอบทุนเป็นประเดิมจำนวน 400,000 บาท ให้จังหวัดอุบลราชธานี ตามโครงการธนาคารโคกระบือ ตามแนวพระราชดำริ เพื่อจัดหากระบือจากโรงฆ่าสัตว์เพื่อมอบให้เกษตรกรผู้ยากจนนำไปเลี้ยง โดยมีทุกอำเภอในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ได้เข้าร่วมถวายเป็นพระราชกุศล สมทบทุนรวมเป็นเงิน 520,000 บาท จัดหากระบือดังกล่าวให้กับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ให้ครบทุกอำเภอ อำเภอละ 1 ราย รวม 25 ราย เพื่อนำไปเลี้ยงสำหรับการผลิตลูกตามโครงการธนาคารโคกระบือ เพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ โดยเริ่มจัดหากระบือจำนวน 25 ตัวจากโรงฆ่าสัตว์ สำหรับการดำเนินโครงการธนาคารโคกระบือ เพื่อเกษตรกรตามพระราชดำรินั้น เพื่อช่วยให้เกษตรกรที่ยากจนได้มีโคกระบือไว้ใช้แรงงาน ใช้ผลิตลูกรวมทั้งการผลิตปุ๋ยคอกเพื่อใช้ในการทำการเกษตรต่างๆ เพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ตลอดจนสนองพระราชดำริตามรอยเบื้องพระยุคลบาท โดยสนับสนุนและส่งเสริมให้เกษตรกรยึดถือปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยจังหวัดอุบลราชธานีได้ดำเนินโครงการธนาคารโคกระบือ เพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ ให้เกษตรกรยืมไปเพื่อการผลิต และมีเงื่อนไข เมื่อลูกกระบือตัวแรกอายุครบ 18 เดือน ให้ส่งคืนโครงการ ส่วนลูกกระบือตัวต่อไปให้ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของเกษตรกร และเมื่อยืมแม่กระบือครบ 5 ปี ให้ยกแม่กระบือดังกล่าวเป็นกรรมสิทธิ์ของเกษตรกรผู้ยืม มูลนิธิการกุศลสามัคคีสว่างบูชาธรรมสถาน แจกข้าวสารอาหารแห้งในงานประเพณีทิ้งกระจาดซิลโก ที่มูลนิธิการกุศลสามัคคีสว่างบูชาธรรมสถาน ที่มูลนิธิการกุศลสามัคคีสว่างบูชาธรรมสถานอุบลราชธานี อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ได้มีการแจกข้าวสารอาหารแห้งแก่ผู้ยากไร้ในงานประเพณีทิ้งกระจาดซิลโก ประจำปี 2563 โดยทางมูลนิธิการกุศลสามัคคีสว่างบูชาธรรมสถาน ร่วมกับสโมสรไลออนอุบลราชธานี หอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกันจัดขึ้น ทั้งนี้เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว และวิญญาณไร้ญาติทั้งปวง ตามประเพณีที่เคยปฏิบัติสืบต่อกันมา บรรยากาศมีประชาชนเดินทางมารอรับข้าวสารอาหารแห้งอย่างเนืองแน่น พิธีเทกระจาดเป็นพิธีกรรมจีนอย่างหนึ่งที่นิยมจัดขึ้นในเทศกาลต่างๆของจีน หรือเรียกกันว่าซิลโก ซึ่งเป็นประเพณีที่เปิดโอกาสให้ลูกหลานได้ทำบุญใหญ่ และถึงตรงแด่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว และสัมภเวสีไร้ญาติทั้งหลาย เชื่อกันว่าในเดือน 7 นี้เป็นช่วงที่ประตูนรกเปิด เพื่อให้ดวงวิญญาณทั้งที่มีญาติและไม่มีญาติได้มาเยือนโลกมนุษย์ เพื่อมาเยี่ยมลูกหลานสำหรับพวกที่มีและเพื่อขอส่วนบุญสำหรับพวกที่ไร้ญาติสำหรับพิธีกรรมนั้นจะเริ่มจากอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสวดมนต์เวียนธูปบางที่ 7 วัน บางที่ 3 วันจนถึงวันสุดท้าย เป็นพิธีโปรดสัตว์และเผากระดาษเส้นไหว้ ซึ่งพับเป็นภูเขาเงินภูเขาทอง ให้แก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับและดวงวิญญาณไร้ญาติด้วย เมื่อเสร็จพิธีแล้วต่อไปจะเป็นการแจกทาน หรือแจกข้าวสารอาหารแห้งให้แก่ผู้ยากไร้เป็นอันเสร็จพิธี ทางด้านคณะกรรมการมูลนิธิการกุศลอุบลราชธานี และคณะกรรมการโรงเจฮกเต็ก ร่วมพิธีเชิญเจ้า และเปิดมณฑลพิธีทิ้งกระจาดประจำปีซิลโก ที่โรงเจฮกเต็กซอยตรงข้ามวัดทุ่งศรีเมือง นางวนิดาแซ่อึ้งผู้จัดการโรงเจฮกเต็ก พร้อมคณะกรรมการมูลนิธิการกุศลอุบลราชธานี คณะกรรมการโรงเจฮกเต็ก ร่วมมอบข้าวสารให้กับประชาชนในชุมชน ตามประเพณีทิ้งกระจาดประจำปี ซึ่งปีนี้อาจจะแตกต่างจากทุกปีที่ผ่านมา เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทางคณะกรรมการจึงให้ตัวแทนในชุมชนเป็นผู้เดินทางมารับมอบข้าวสาร จากนั้นผู้นำชุมชนจะนำข้าวสารไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในชุมชนของตนเอง สำหรับข้าวสารที่มอบให้ในวันนี้มีทั้งหมด 1,200 ชุด
ก็ทุกปีของโรงเจฮกเต็กขุกตึงนี่ แล้วก็มีประเพณีไหว้ศพและญาตินะคะ คือหลังจากไหว้เสร็จแล้วสิ่งของคือข้าวสารที่เขาบริจาคมา เราก็จะบริจาคต่อให้กับชาวบ้าน แต่เผอิญปีนี้มันเป็นปีที่ โควิด ก็เลยไม่กล้าให้เข้ามาแต่ละคนให้มาทุกคน ก็เลยแบ่งให้กลุ่มชุมชนเข้ามารับไป นะคะ หมู่บ้านละ100ชุด200ชุด300ชุดก็แล้วแต่นะคะ คือทั้งหมดของเราปีนี้ก็แจกไปทั้งหมด 1,200 ชุด ค่ะ
ประเพณีทิ้งกระจาดเป็นประเพณีทางพุทธนิกายมหายานที่พุทธศาสนิกชนร่วมกันอุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณที่ล่วงลับไปแล้วเป็นการสร้างความเอื้ออาทรต่อกันในชุมชนถือว่าการทำบุญให้ทานนี้เป็นเครื่องลดความเห็นแก่ตัวลงงานประเพณีทิ้งกระจาดจะเริ่มหลังวันศาสตร์จีน7วันวันเพ็ญเดือน7ตามปฏิทินจีนประมาณปลายเดือนสิงหาคมหรือต้นเดือนกันยายนตามปฏิทินไทยนอกจากช่วงเดือน7จีนแล้วมีศาลเจ้าบางแห่งจัดงานทิ้งกระจาดในช่วงท้ายของเทศกาลกินเจเป็นทำนองว่าทำบุญแล้วทำทานก็มี ไปชมทัวร์รูปแบบมินิคาราวานแลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรมเชื่อมโยงการท่องเที่ยว 5 อำเภอสำรวจเส้นทางการท่องเที่ยวใหม่เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวค่ะ สมาคมการค้าการท่องเที่ยวลุ่มน้ำโขงอุบลราชธานีจัดคาราวานเที่ยวถิ่นอีสานสำราญริมโขงนำผู้ประกอบการทัวร์ทีมงานเรืองแสงไปแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมกับอำเภอเขมราชและเชื่อมโยงการท่องเที่ยว 5 อำเภอสำรวจเส้นทางการท่องเที่ยวใหม่สิรินธรโขงเจียมเขมราชโพไซศรีเมืองใหม่เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวแล้วจัดทำโปรแกรมใหม่ๆทั้งทางด้านธรรมชาติวัฒนธรรมและตามรอยพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตบุคคลสำคัญของโลกในการท่องเที่ยวในครั้งนี้ทางคณะได้กราบไหว้พระพุทธรูปที่หลวงปู่มั่นและหลวงปู่เสาท่านได้สร้างกับมือซึ่งมีองค์เดียวในโลกสำหรับรูปแบบการจัดโปรแกรมการขายบริการนำเที่ยวภายหลังภาวะวิกฤตการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เปลี่ยนแปลงไปคือจากที่เคยจัดกลุ่มทัวร์เดินทางท่องเที่ยวแต่ละครั้งจำนวนมากๆมาเป็นรูปแบบมินิคาราวาน
ตอนนี้เรามาอยู่ เรามาชมต้นจามจุรีนะครับ
ด้วยความตระหนักในเรื่องของความปลอดภัยจากเชื้อโรคนักท่องเที่ยวจะหันมาเดินทางแบบส่วนตัว
เป็นจามจุรี รากลอยขึ้นมา
กับบุคคลที่คุ้นเคยเท่านั้นเช่นเฉพาะสมาชิกคนในครอบครัวญาติมิตรหรือพรรคพวกเพื่อนฝูง
แล้วก็ใหญ่มาก มีแต่รากใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ นั่งแล้วก็มาดูนี่ครับโอ้สวยมากครับ จามจุรียักษ์ลอยฟ้านะครับ ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันครับ ได้มาชมได้มาเห็นครับวันนี้ครับ
นางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมป้องกันโรคขาดสารไอโอดีนเพิ่มไอโอดีนเพิ่ม IQ ให้กับนักเรียนครูในสถานศึกษาสังกัดเทศบาลนครอุบลราชธานีประจำปี 2563 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเสริมสร้างสติปัญญาของเด็กและเยาวชนไทยเป็นการสร้างเครือข่ายสร้างภูมิคุ้มกันการป้องกันเป็นการลดอัตราขจัดปัญหาและเป็นการคัดกรองหรือค้นหาผู้ที่เป็นโรคขาดสารไอโอดีนเพื่อสร้างเป้าหมายให้กับคณะครูอนามัยครูวิชาการของสถานศึกษาเด็กอาสาสมัครสาธารณสุขโรงเรียนและบุคลากรทางการศึกษาณห้องประชุมโรงเรียนเทศบาลบูรพาอุบลจังหวัดอุบลราชธานี ร้านสวนต้นฝนนำเอากระบองเพชรหลากหลายสายพันธุ์ต้นไม้ประดับน่ารักน่ารักมาให้ได้เลือกชมเจอกันในงาน Amazon Garden on Suni ในวันที่ 5-13 กันยายนนี้ณ ลานกิจกรรมชั้น 1 สุนีทาวเวอร์ แผนกวิชาแฟชั่นและสิ่งทอนักเรียนนักศึกษาเร่งออกแบบและตัดชุดแฟชั่นสวยงามและมีสไตล์เพื่อให้นางแบบสวมใส่เดินแฟชั่นโชว์นำมาจากลายผ้าพื้นถิ่นดินแดนเมืองดอกบัวอาทิผ้าจากอำเภอเขื่องในผ้าฝ้ายลายมณีรัตนาอำเภอโขงเจียมผ้ากาบบัวแสงแรกอำเภอน้ำขุ่นผ้าฝ้ายย้อมอำเภอโพไซผ้าลายดอกผักแว่นอำเภอบุญทริกผ้าลายบัวขาวและอำเภอกุดข้าวปุ้นผ้ากาบบัวเป็นต้นรวมจำนวน 15 ชุดมีกำหนดแสดงในพิธีเปิดโครงการเทศกาลศิลปะร่วมสมัยลุ่มแม่น้ำโขงณหอศิลป์ราชธานีศรีวนาลัยวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีในวันที่ 26 สิงหาคมนี้เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ขอเชิญชวนเด็กและเยาวชนทั่วไปอายุ 15-25 ปีร่วมประกวดผู้ระดับประเทศชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศพร้อมเงินรางวัลจากกรมกิจการเด็กและเยาวชนเปิดรับสมัครจนถึงวันที่ 27 สิงหาคม 2563 การประกวดการพูดเพื่อสร้างการรับรู้ในหัวข้อ 35 ปีพลังเยาวชนพลังพัฒนาชาติเปิดรับสมัคร 15-27 สิงหาคมนี้ประกาศผลผู้ผ่านเข้ารอบ 20 คนในวันที่ 1 กันยายน 2563 ประกวดรอบชิงชนะเลิศในวันที่ 6 กันยายน ส่งผลงานผ่านแฟนเพจชมรมเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติพร้อมกับแนะนำตัวพร้อมติดแฮชแท็ก 20 กันยายน วันเยาวชนแห่งชาติ 35 ปีพลังเยาวชน พลังพัฒนาชาตินางปวินาการะเกตผู้อำนวยการกศน.อำเภอเขมราชมอบหมายให้บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนและครูเวรจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดณตลาดประชารัฐท้องถิ่นสุขใจเทศบาลตำบลเขมราชอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีกิจกรรมดังนี้ 1. วาดภาพระบายสี 2. เล่านิทานโลกใต้ทะเล องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีอบรมผู้นำชุมชนตามนโยบายสร้างชุมชนเข้มแข็งของกระทรวงมหาดไทย นายเสกสรรสุขคุณนายอำเภอดอนมดแดงเป็นประธานเปิดโครงการสร้างความเข้มแข็งของผู้นำชุมชนตามนโยบายสร้างชุมชนเข้มแข็งของกระทรวงมหาดไทยรุ่นที่ 5 ซึ่งกองส่งเสริมคุณภาพชีวิตองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีจัดขึ้นที่หอประชุมอำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีสำหรับการฝึกอบรมดังกล่าวได้เชิญวิทยากรจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานีสำนักงานป้องกันจังหวัดอุบลราชธานีเรือนจำกลางอุบลราชธานีมาบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับบทบาทผู้นำชุมชนอาสาสมัครชุมชนกับการพัฒนาชุมชนและการเฝ้าระวังปัญหาสังคมท้องถิ่นตลอดจนหลักการแนวทางเสริมสร้างชุมชนให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืนรวมทั้งมีการอภิปรายสัมมนาเรื่องปัญหาชุมชนท้องถิ่นและแนวทางการแก้ไขปัญหาสังคมโดยปฏิบัติตามมาตรการและแนวทางเว้นระยะห่างทางกายภาพระหว่างบุคคล Social Distancing ทั้งนี้เพื่อสร้างองค์ความรู้ให้แก่ผู้นำชุมชนท้องถิ่นและอาสาสมัครประจำหมู่บ้านตำบลตลอดจนประชาชนทั่วไปในการสร้างความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน พันตำรวจเอกสาโรจน์รอดมณีผู้กำกับการสภ.เขมราชมอบหมายให้ชุดจสช.สภ.เขมราชและนักเรียนนายสิบตำรวจร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์กับประชาชนจิตอาสาบ้านโชคชัยตำบลเขมราชจังหวัดอุบลราชธานี พันเอกณัฐดนัยผาคำหกกกรมทบ22หัวหน้าฝกรสบพมทบ22พร้อมด้วยกำลังพลสบพมทบ22เข้ารับการฝึกกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติส่วนหน้าประจำปี 2563 ณ อาคารฝึกอบรมศูนย์ปภ.เขต 13 อุบลราชธานีต่อเนื่องเป็นวันที่ 2การฝึกเริ่มจากการฝึกการลงทะเบียนและรายงานตัวเพื่อเข้าปฏิบัติงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยต่อด้วยการฝึกการบริหารจัดการพื้นที่ Staging Area การถอนกำลังและการส่งกลับการระดมทรัพยากรเพื่อการปฏิบัติงานตามระบบบัญชาการเหตุการณ์และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การใช้เครื่องมือเครื่องจักรกลสาธารณภัยสำหรับเตรียมความพร้อมรับมืออุทกภัยจากวิทยากรกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย คลินิกกัญชาทางการแพทย์โรงพยาบาล 50 พรรษามหาวชิราลงกรณ์เปิดให้คำปรึกษาใช้กัญชาทางการแพทย์การรักษาด้วยตำรับยาแพทย์แผนไทยที่มีกัญชาเป็นส่วนประกอบ 2 ตำรับประกอบด้วยยาสุขไสยศาสตร์และยาทำลายพระสุเมรุเปิดให้บริการทุกวันศุกร์เวลา 13 น.ถึง 16 น.เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 5319300 ต่อ 14-15 สำนักคอมพิวเตอร์และเครือข่ายจัดอบรมคอมพิวเตอร์ฟรีสำหรับนักศึกษาบุคลากรผู้สนใจทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย โครงการปฏิรูปหลักสูตรสื่อการเรียนการสอนประจำปี 2563 ยังจัดอบรมในช่วงนี้ ลงทะเบียนสมัครฟรีได้เลยทุกหลักสูตรพร้อมประกาศนียบัตร 29 สิงหาคม หลักสูตรการใช้ Microsoft Office เพื่อสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน 31 สิงหาคม หลักสูตรสร้างสื่อเพื่อการนำเสนอด้วย Loom and MS PowerPoint 2019 1 กันยายนหลักสูตรการสร้างอีบุ๊กอย่างง่าย 2 กันยายนหลักสูตรการสร้างอินโฟกราฟิกด้วย Canva สอบถามเพิ่มเติมโทร 045353102 ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำ รวมถึงราคาน้ำมันค่ะ
ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ 75 บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ 70 บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ 150 บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ 80 บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ 75 บาท ปีกบนกิโลกรัมละ 85 บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ 80 บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ 0 ถาดละ 110 บาท ไข่ไก่เบอร์ 1 ถาดละ 105 บาท ไข่ไก่เบอร์ 2 ถาดละ 100 บาท ไข่ไก่เบอร์ 3 ถาดละ 90 บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ 30 บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ 20 บาท กระเทียมกิโลกรัมละ 110 บาท หอมแดงกิโลกรัมละ 60 บาท
ราคาทอง ทองคำแท่งรับซื้อ 28,850 บาท ขายออก 28,950 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 28,334 บาท 4 สตางค์ ขายออก 29,450 บาท ขอบคุณ www.goldtrader.or.th
ราคาน้ำมัน ดีเซล 22 บาท 29 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 20 บาท 14 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 21 บาท 38 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 95 21 บาท 65 สตางค์ต่อลิตร ขอบคุณที่มาจาก oilthai.blogspot.com
ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้จังหวัดอุบลราชธานี มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 25 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:18 นาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:44 นาที คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจสถานีข่าว V Cable TV อุบล และเพจโสภณเคเบิลทีวีค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามรับชมที่ช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือว่าจานสีส้มค่ะ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโวคาโน สารสกัดเข้มข้นบำรุงจากภายในสู่ภายนอก ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิงยุคใหม่โวคาโนลดอาการเจ็บท้องประจำเดือน ช่วยขับน้ำคาวปลาแทนการอยู่ไฟ ยกกระชับมดลูก หมดปัญหาของจุดซ่อนเร้น แก้อาการของผู้หญิงวัยทอง และช่วยให้ผิวพรรณกระจ่างใส ลดการเกิดสิวฮอร์โมน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโวคาโน 1 กล่องบรรจุ 50 แคปซูล ติดต่อตัวแทนได้ที่เบอร์หมายเลขโทรศัพท์ 083 939 5615 ปัญหาต่างๆ เรื่องของผู้หญิงที่ไม่พึงประสงค์จะหมดไป คืนความสุขให้แก่คุณและครอบครัว ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโวคาโนค่ะสำหรับลูกค้าชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ติดต่อซื้อสินค้าได้ที่ร้านสบายดีช็อปค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ